เอาล่ะเพื่อน เรามาสอดแนมกันนะ โอเค อะไรบ้าง ตอนนี้เรากำลัง ทดสอบอยู่นะครับว่ามี Skibidi Toilet ตัวไหนบ้าง โอเคได้แล้วไงต่อ ฉันว่าเขาน่าจะมาบุกเนี่ยแน่ใจนะ ใช่ครับไม่ผลักหลังแน่ แน่ใจเหรอ แกไม่สมควรเป็นหัวหน้า ใช่แล้วได้ไม่สมควรเป็นหัวหน้า เออ เอาไปจากที่นี่ คิดว่าเขาไม่เป็นหัวหน้าพอ ไป ไปก็ได้เออไปเร็วเร็ว ขอบคุณ ไม่ต้องห่วง สอดแนมเหรอ ทูเฟียวมากเหรอ บ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย เออ แค่นี้แหละครับ มาหาแล้วต้องไปจัดการแล้วแหละ เอาอีกแล้วแล้วเนี่ยเราต้องจัดการมันให้สิ้นซากก่อนที่มันจะทำให้เมืองเราพัง